สวัสดีครับเรากับช่องพลายทองคำน้องภูเบศนะจ๊ะ
คันเหรอ น้องช้างคัน
ซ่อน
ได้อยู่ไหน
<laughs> ขึ้นมาเล่นแล้วเมษาภูเบศของเรา
หาคุณนี่เลย
ลงไปลงเล่นน้ำไป เล่นน้ำครับเล่นน้ำ แม่ดูของพี่หมังให้หน่อยสิ
กลับแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
เป็นนี่เนาะ
เราพาไปดูพ่อออมสินดีกว่า เอ้ยพ่อออมสินนะคะพ่อออมสินอยู่ไกลๆนะคะ อยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพาภูเบศไปหา ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวนะคะ พาเบสไปเที่ยวไปเลาะก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับบ้าน เอ๊ะสุดหล่อของเราเดินเลาะ มาเดินไป เดินไปหาเที่ยวนะคะวันนี้ พาน้องไปเที่ยว พาน้องไปเที่ยว ใครทักมา
เอ้ยพี่หรือว่าเราไปถ่ายดีกว่าปะวะ
ทำไม
เท่ากับเราให้เขาเห็นสิ
<laughs> วิ่งหนีช้าง
รู้ว่ามันกี่ในกี่อะไรเดี๋ยว มันเป็นทีมเลยจ้ะ
ไป ด้วย
แล้วอีระบาลอะไรมา นี่นั่นยังไม่ใส่ข้างบนไหม ข้างบนข้างบนข้างบนโรยเลยข้างบนเลย
ตรงนี้ด้วย
ใส่ ใส่ โอ้ใส่ติด
กว่าแรง
บุกเลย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 ไป
เดิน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 ดูคอยดูนะคะเบสจะไปเที่ยวที่ไหน
ระวังช้างไล่วัว ก็ลูกวิ่ง วัวไปก่อนเราจะทำวัว เดี๋ยว
เบียดเจอมวยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ โอ้ยดูนะคะ ดูต้มเต็มเต็มเตี้ยมมาเลยนะคะ เบสน้อย โอ้ยคิดเดอร์ครับ จะเบสมาอย่างเดียวเลย คิดเดอร์น้อยของเราจะเบนมาอย่างเดียวเลย
ดูว่าช้างจะถึง
นี่แหละค่อยๆวิ่ง
เบสแล้วค่ะ เบสมาแล้ว
เฮ้ย
ดูขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
นะจ๊ะ แม่โอ้ก็นั่นพี่ปอ
นี่นะคะ ช้างแฝดนะคะนี่ตรงนี้จะเป็นช้างแฝดนะคะ
ทองแท่งกับ
ทองคำทองแท่งนะคะ
ไม่มีพูดอะไรเลยช่วงนี้ไหมเอ้ย
ดูขี้ดื้อน้อยดูสิเดินมาแล้วดู อาบน้ำเสร็จก็มาเลาะนะครับ เป็ดอาบน้ำเสร็จก็มาเลาะ ฮัลโหล
เอา
เมษาผู้เบกของเรามาแล้วจ้า
เพื่อนมาหา นอนเสือได้ค่ะว่ารับแขกเลยค่ะ
นอนหลับแล้วเราไม่ได้นอนหลับ
โอ้โหนี่น้องเมษามาเยี่ยมนะคะนี่ แต่จักเดือนละจ้านี่ แต่จักเดือนละ
1 ปี 4 เดือนค่ะ
อ๋อ1 ปี 4 เดือนผู้หญิงผู้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้จ้า
ผู้ค่ะนี่โอ้น้องเมษามาเยี่ยมน้องนโมถึงบ้านเลยค่ะ สวัสดีจ้าน้องเมษาและกับแม่นะคะ
โอ้
มาเยี่ยมกับแม่โมถึงบ้านเลยนะคะนี่ ไปตื่นเดี๋ยวนี้ละ
โล
ค่ะนามสกุลสารงามมี
เอ้ยนอนหลับช้างน้อย
เยอะมากค่ะนามสกุลสารงามก็เยอะนะคะ เขียนมาบันไดบ่เห็นเลย ค่ะ หนุ่มน้อยเสน่ห์แรงนะคะนี่
โอ้ยอายมาเยี่ยมรับปุ๋ยเลยค่ะ
ยังว่า
ตื่นตื่นครับตื่น
โอ้ยกูตื่นบ่นอนี่เนาะ
ตื่นตื่นครับตื่น
มีแต่หนุ่มๆมาเยี่ยมเลยค่ะนี่ มีสาวมาเยี่ยมจ้าคนมีแต่สาวดาวเลื่อนก็อยู่ไกลโพด
ยากพวกที่บ่ได้จ้ะบ่ได้
สาวดาวเลื่อนก็อยู่ไกลไกล
มีแต่ผู้บ่าว
แม่มีแต่หนุ่มๆพี่ๆมาเยี่ยมเลย พอเดียวกันก็พอดอย
อันในพอ
อ๋อ น้องเมษาพ่อน้องออมสิน
เป็นน้องที่บึงโคง
โอ้ย เวียนเนี่ย
โอ้
ต้องใส่แว่นค่ะต้องซื้อน้อยหน่อยค่ะแม่ไม่เห็นเลยค่ะไม่ได้หมวกนี่โอ้ยตายที่
ไงครั บพี่มาเยี่ยมหลับปุ๋ยเลยนะเราน่ะ
จ้างวันนี้มันจะเก็บมือ
ค่ะแบตหมดนะคะน้องนโมแบตเราหมด แบตนอนเร็ว
น้องนโมกำลังชาร์จแบต
มาค่ะแม่โมโอ้ไม่ได้ห่วงกินเลยค่ะ
ชาร์จแบตเติมพลัง
แม่โมเราไม่ได้ห่วงกินเลยนะคะ
ไปหาแม่พลอยนะคะ ไปทักทายกันจ้าแม่พลอยจ้า
โอ้แม่พลอยบ่ อ๋อแม่พลอยแม่ของน้องเมษานะคะมาเยี่ยมแม่โมถึงบ้านเลยค่ะนี่อ้อยค่ะคุณนา มาค่ะมา
นะครับ
จากบ้านเสือไหมคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ทางยัง
แม่น้องเสือเหรอเนาะมากแม่
จ้านี่เพื่อนยังว่า
สั่ง หลานบ้านน้องเสือได้รับแล้วนะคะ
น้องนโมค่ะน้องนโม
มากๆจ้าขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
เรียซ่าเสือ
ตื่นตื่นค่ะตื่น
ที่สั่งผ่านทางบ้านน้อง
เอายังวะลืมซื้อมัน
คี
และหลายท่านที่แม่เขียวไม่รู้ชื่อก็ได้รับ
ไป ไปเพิ่นลูกหลาไปเพิ่น
ทุกท่านนะคะ
จิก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  ของเล่นของสาวน้อยนะคะเนี่ยของเล่นของสาวน้อย
โมมามามาพี่พี่
ตึกบอล
มัวโมกำลังเว้ากันอยู่
พี่มามามา
อยากเห็นน้ำมู
ไปมามามา
ให้ควานเขียวสั่งให้ค่ะเวลาอ่อยกรอบอ๋อค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่เบน
พี่พี่
ปุ่นเห็นโบข้างข้าง
เอ
มือเศร้าแล้วเฮา
้ย
โมละสิ
หากินเนาะ
น้องนโมของเรานะคะ น่ารักตะมุตะมิเลยอ่ะ <laughs> น้องนโมน่ารักตะมุตะมิเลยอ่ะ
สวย กล้วย สมก็ได้นะคะจ้า
ผู้สาวหลับค่ะผู้สาวหลับ
กล้วยสั่งอ้อยจากแม่สมก็ได้นะคะแม่โม จ้าผู้ชาย
เอา
ผู้ชายน้องน้ำโมซื้อพอ
พี่
น้องนโม เป็นผู้ชายนะคะแม่แม่ค่ะเป็นผู้ชายนะคะ
ของคุณพี่เยาวภานะคะคุณแม่เยาวภานะคะได้6 ตะกะจักตะกะละ
กราบขอประทานโทษด้วยนะจ๊ะ ก็ไม่ คิดว่าแต่เป็นน้องสาวนะ
สี่ละค่ะเหลือ
ขอประทานอภัยด้วยนะคะ
อีก6 ตะกร้าค่ะนี่อ๋อ
เป็นน้องผู้ชายนะคะ
ค่ะ ของคุณแม่เยาวภานะคะนี่เหลือ6 ตะกร้านะคะนี่ไปแล้ว
ถ้าเกิดพ่อแม่แม่ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แบ่งให้น้องโมจ้า
กำลังนี่ก็
ค่ะ
จ๊ะเอ๋
เราก็แบ่งให้น้องเมษากินด้วยนะคะ
หุย กินนะกินมันแก้ว <laughs> ดูเมษาขี้น้อยของเราดู
ค่ะ
ขี้ดื้อน้อยไม่ใช่ขี้น้อย
ได้ปี4 เดือนแล้ววะตี
ขี้ดื้อน้อยนั่นแหละพูดไม่เต็มคำ
ดื้อแห้ง
กินเด้อสร้างมือกันนี่นี่
รถไปเทวดา
ดื้อคือกัน
กินแล้วพักกันยุ่งเลย
เทวดาเนาะ
มาหาน้องนโมเลยค่ะอ๋อน้องเมษานะคะนี่
บ๊ายบายจ้าขี้ดื้อน้อยหลับปุ๋ยเลยนะครับขี้ดื้อน้อย
น้องเมษาค่ะ
น้องเมษามาหาน้องนโม
น้องเมษามาหาน้องนโมนะคะแม่ท่านใดจะสั่ง